เรียนรู้เคล็ดลับการทำความสะอาดเหล่านี้ เพื่อให้การทำความสะอาดของคุณเป็นเรื่องง่าย หนึ่ง วางหน้ากากไว้ที่ปลายไดร์เป่าผมจากนั้นกดปากขวดพลาสติกที่ตัดลงเปิดไดร์เป่าผมแล้วฝุ่นในช่องว่างหน้าต่างจะถูกปัดออกไป สอง ใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ดซอสหอยนางรมยิ่งเช็ดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสกปรกมากเท่านั้นอันที่จริงแล้วคุณต้องใช้มีดและถุงพลาสติกเท่านั้นกดถุงพลาสติกแล้วดันไปข้างหน้าแบบนี้แล้วคุณก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย สาม อย่าทิ้งผ้าขนหนูดังกล่าวใส่ผ้าขนหนูในกะละมังบีบยาสีฟันผงซักฟอกเบกกิ้งโซดาน้ำส้มสายชูแล้วเทน้ำอุ่นลงไปแช่ไว้สิบนาทีขัดเบาๆมันจะสะอาดเหมือนใหม่ สี่ มีรอยขีดข่วนบนรองเท้าหยดน้ำมันหอมระเหยลงไป สองถึงสาม หยดเช็ดเบาๆรอยก็จะหายไป ห้า มีคราบเลือดบนเสื้อฉันจะสอนเคล็ดลับให้คุณจำไว้ว่าอย่าใช้น้ำร้อนก่อนซักวิธีที่ถูกต้องคือแช่ไว้ในน้ำส้มสายชูจากนั้นทาสบู่บีบยาสีฟันลงไปเล็กน้อยปล่อยทิ้งไว้สักครู่จากนั้นขัดด้วยแปรงสุดท้ายล้างออกด้วยน้ำสะอาดหลังจากล้างด้วยวิธีนี้คราบเลือดทั้งหมดก็จะถูกขจัดออก หก เตาแก๊สถูกใช้งานมาเป็นเวลานานไฟออกไม่สม่ำเสมอที่จริงตัวปล่อยไฟอุดตันเติมเบกกิ้งโซดาลงในชามแป้งมาหนึ่งช้อนชาเติมไวน์ขาวจากนั้นเทน้ำสะอาดลงไปคนให้เข้ากันใส่ตัวปล่อยไฟและปล่อยทิ้งไว้ห้านาทีจากนั้นเขย่าเบาๆแปรงและติดตั้งไฟแรงและสม่ำเสมอ เจ็ด ตะกร้าผักใช้มานานจะมีคราบมันและคราบสกปรกวันนี้ฉันจะสอนวิธีทำความสะอาดขั้นแรกให้ใส่ตะกร้าผักสกปรกลงในภาชนะเติมน้ำยาล้างจานโรยเบกกิ้งโซดาเทน้ำส้มสายชูเล็กน้อยปล่อยทิ้งไว้สักครู่จากนั้นเทน้ำเดือดลงไปเมื่อน้ำเริ่มอุ่นเขย่าตะกร้าผักคราบสิ่งสกปรกและคราบไขมันทั้งหมดจะถูกขจัดออกตะกร้าผักก็จะสะอาดเหมือนใหม่ แปด หากไม่ได้ทำความสะอาดก้นหม้อเป็นเวลานานอาจเกิดอันตรายจากไฟไม่ได้โรยเกลือลงไปก่อนเบกกิ้งโซดาจากนั้นเติมน้ำยาล้างจานเกลี่ยให้ทั่วปิดด้วยกระดาษทิชชู่สุดท้ายเทน้ำส้มสายชูปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีก็จะกลับมาเป็นหม้อเก่าแก่ศตวรรษอีกใบ เก้า เทเบกกิ้งโซดาลงในขวดเติมแอลกอฮอล์ไวน์ขาวน้ำยาซักผ้าเจือจางด้วยน้ำเจาะรูเล็กๆที่ฝาขวดใส่ลงในถังชักโครกวิธีนี้จะทำให้ชักโครกมีกลิ่นหอมแม้ว่าจะไม่ได้แปรงเป็นเวลาหนึ่งเดือน